ไม่มีกรมธรรม์ตัวจริงเคลมได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ K.INSURANCE GURU จากนี้ไปทุกเรื่องราวประกันภัยที่คุณอยากรู้ เราจะทำให้คุณได้รู้ด้วยสาระดีๆ มีประโยชน์ที่นำมาฝากกันนะคะ เวลาที่เราทำประกันรถยนต์ ทุกคนจะได้รับเล่มกรมธรรม์ตัวจริง และบางบริษัทจะเป็นกรมธรรม์แบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือเป็นไฟล์กรมธรรม์แทนค่ะ ในกรณีที่เล่มกรมธรรม์หรือไฟล์กรมธรรม์หาย และกรณีที่เกิดเหตุ แต่ไม่ได้พกกรมธรรม์ติดตัว หลายคนสงสัยว่าสามารถเคลมประกันได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถเคลมได้ค่ะ เพราะการเคลมประกันรถยนต์จริงๆแล้ว จะเน้นการใช้ข้อมูล ผู้เอาประกันและข้อมูลรถมากกว่าการดูตัวเล่มกระดาษ หรือไฟล์กรมธรรม์ค่ะ ข้อมูลที่ควรเตรียมเวลาจะโทรแจ้งเคลม หนึ่ง เบอร์ติดต่อเคลมประกัน หากไม่รู้สามารถค้นหาได้จาก Google แต่ต้องจำชื่อบริษัทประกันที่คุณทำไว้ด้วยนะคะ สอง ชื่อนามสกุลผู้เอาประกัน สาม เลขทะเบียนรถ สี่ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ และ ห้า สถานที่เกิดเหตุค่ะ เพียงข้อมูลเท่านี้ เจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจสอบ และส่งพนักงานเคลมเข้ามาช่วยที่จุดเกิดเหตุได้ทันทีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสาระความรู้เกี่ยวกับประกันภัย ที่ทาง K.INSURANCE Broker นำมาฝาก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราทุกช่องทางด้วยนะคะ เรื่องประกันภัยไว้ใจ K.INSURANCE นึกถึงประกันภัย นึกถึง K.INSURANCE Broker บริษัทในเครือของ Toyota K.Motors สวัสดีค่ะ